ที่นี่แหละก็ใช้เชือกมัดได้เพราะมัน
โอ้ยพูดน้อยๆนั่นจะขึ้นลูกหลานเด้อ
ปาดตัว พี่น้องอะเฮ็ดนี่บ่ อืมผู้เนาะพี่น้อง กะขออื่นกะขอ กราบทักทายสวัสดีและ น้องหน้ามันกับในมาซอยพ่อแม่พี่น้องเนาะโอ้ ไปมาซอยแม่เฮ็ดเวียกนะเฮ็ดนี่บ่ อืมผู้เนาะพี่น้อง สบายดีเด้อทั้งพ่อทั้งแม่เนาะ ทั้งโดยโดยทั้งน้องน้ำเพิ่นเนาะ อ่าพี่น้องผู้
ต่อไหนต่อ
มาวันนี้ก็เป็น อ่าใส่นี่เป็นอาทิตย์เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย จัก สปเตอร์นี่ยังบุคือชื่อเอิ้นตรงเลยเนาะพี่น้องเนาะ ก็คือสิแม่นเป็นตรงพี่น้องเอ้ย เด้อพี่น้องเด้อ ทิศกะ พี่น้อง อืม กะขออื่นกะขอ กราบทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ดสุขุสุคนเนาะ ที่เป็นทั้งฝั่งไทยฝั่งลาวหรือต่างประเทศกะทางยูโนดก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องลุงหนวดพาเพลินคือเก่าคือเดิมพี่น้องเอ้ย เนาะกะ ฮ่า พอมันก็ได้เฮ็ด อันนี้ สวัสดี อ่าเฮ็ดอย่างมันพอนะ
เฮือน
เฮ็ด เฮ็ด เฮ็ดกระตูบดิ
แน่
แม้แต่ส่วนนี้เป็นอย่างมันข่าววะ
แน่
อืม
เอาไอ้คือเรือมัวจ้ะ
ไม่ได้เอาจบ
เรือผู้
เอา
lại cho là ประมาณเชื่อนะเชื่อกายเยคือดอกกู
อาจนไปจบจวดเต็ด
แกกูเดินไปไหนจะเดินชุกชุกวัน
หืมเป็นได้พอ
บ้าพอพาบอกเขา
เออพาเขา เจอพอน้องน้ำที่เดนี่ถึงขนาดทางตันตลอดเลยพี่น้องเอ้ยทุกหนวดอะ เนาะเพิ่นกับ เพิ่นบอกตามภาษาบ้านเพิ่นเนาะเพิ่นเอิ้นกันอีก
ยาตัวยาคือ
อ๋อ
น่าไปไหน
บอกเลยมา
ตัวนี้โอ้ตายตายพี่น้อง เอา พูดกันพี่น้อง กำลังจะ ข่าวเลยพี่น้องเด้อ ให้เป็นข่าวมันเนาะ เฮ้ยข่าวหรือตรงโต๊ะข่าววะ ติดต่อป่ะพอน่ะ อ๋อ จะต่อเอาเนาะบัน เฮ็ดกะ เฮ็ดชุดเสาเลยบ่ดิ ก็ อาจจะเป็นจริงนะมั้งเนาะเพราะว่า ทาง เพิ่นก็บ่ได้อยู่กับคนมีแต่หกเจ็ดคนเดี๋ยวพี่น้องเนาะก็อยู่สุข้าวพี่น้องเลย โอ้ยอ๋อเหยียบต่อ พอ สักสีเพิ่นมีบ่แต่เนี่ยมุงได้พอเอาจังมุงบ่ดิ เนี่ยมุงบุงหลังคานี่
บ่มีละ
ฮะ
บ่มีแนวมือ
ยังบ่มีเต้ อืมต้องใส่ผ้าบัดเด้อเนาะ
เออ
ใส่แบบ ชั่วคราวไปก่อน เพราะว่ามันบ่มีในมุงพี่น้องเว้ย อันนี้เนี่ยสิตอกกับปูด้วยบัดเอานี่
อันนี้เจอมางอยู่เรือนนี่
เอาบ่บ่ไม่นี่นะสิมัดเอาบ่นี่ ใช่เครือมัดบ่หรือว่า
ยังยัง
ตอกนี่นะนี่
มัดเอา
มัดเอาเห็นบ่ อืม
เอ๊ะน่าจะเป่าอ่ะ แล้วกูเต้าไอ้นี่
ครับ แอมเวลาแอมนี่ข้างนึงนี่อัดเต็มเลยเนาะ ปล่อยไว้แต่ข้างนี่เนาะ เพราะว่า เขาว่าสีบ่อัดเลยกะญาติว่ามันเพชรจึงปึงคนเนาะ ต้องปล่อยไว้ เป็นทางเขาเป็น ห้องหนึ่งเนาะ แต่ว่าต้อง แต่ต่อไม่แล้วนี่ต่ำติ้มนี่เนาะอยากมาอยากมานี่ลูกคนสิเหยียบนั่น เกิดอะไรขึ้นพี่น้องโดนแล้วพ่อน้องน้ำ งานเข้าอีกแล้วพี่น้องโดนมีด เต็มๆงานนี้ ว่าเราผสมไทยขอโทษขออภัยนะพี่น้องเนาะว่า <laughs> ฮะมีดถึงมือเพื่อนพี่น้องเลย หลังก้อยโดด มันเป็นไม้ยังพอนะคือแข็งแท้
ไม่มันถือมันถือไผ่
โอ้ แข็งกับไข่ไม่ติ้วเนาะ
โอแม่
โมเมนบ่ ตอก ตะปูยากได้ไหมครับว่าไม้มันแห้งแบบนี้
แม่
อ๋อ เขาบอกอยาก ดูให้ ทางพอจับกล้องถ่าอันให้ให้ลูกเด้อไว้มาใส่ลูกเด้อให้ลูกสิอ่า เด้อสิเฮียนต่อ ทางพอเพิ่นเนาะพี่น้องเลยเพราะว่าลุงหนวด สิลองเบิ่ง ว่าต่อเป็นบ่ ถ้าต่อบ่เป็นกะ บ่ถือกะขอโทษขออภัยทั้ง พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิดสุขุสุคนเนาะลุงหนวดก็ได้ อ๋อสี่การ เฮ็ดแต่สิบ่คือกันพี่น้องแต่ละหม่องแต่ละบ่อนเนาะ ครับ โอ้ผ้าชื่อเท่าไหร่พอนี่ ราคาเท่าไหร่นี่ หกสิบ อ๋อพี่น้องอันนี้ตับมือกี่บ่นี่ ตัวนี้บ่
แม่น
อ๋อพี่น้องผู้
ตัวนี้ เจ็ดป้าย
รวย ตัวนี้บ่ มีเงินพออยากซื้อได้บ่ครับถางหญ้านี่ พี่น้องเว้ย โอ้ย ถางบ่ บ่ถึง ครับ ดี ทั้งลูกก็เคยพันแต่ผ้าแบบ ชื่อเลยพี่น้อง พันผ้าแบบนี้เราเป็นแบบ อยากลงลงลืมน่ะ เพราะว่าหัวมันต่ำปุกปุก นะ เอาไหลไปเลย เอา เอา เอาน้องไหลอยู่ช่างอีก ใช้อันตะปูกับค้อนดิ ฮะ
ก็จนไอ้ตะปูนอ่ะ
ค้อนค้อนโอ้ มาให้พอเห็นกันเด้อ โอ้ยต่อเข่ามาเนาะนี่ ได้ดอกเนาะ อย่างมื่นเนาะมันตีนี่ ตอกเลยมื่นไม่ดอกเลย ก็ตีเจ้าบ่นี่
บ่ที่เขา
เขายืมเขาอีก
แม่
นี่ก็ยืมเขามาพี่น้อง ต่อถือกี่บ่นี่ ฮะ ต่อถือบ่ ถือบ่ก็บ่ถือบอกเด้อ โอ้ตายแข็งเนี่ยตัวลุมนี่
ต้นยังบูงบ่ เอาเปลือกมาล่ะ แม่นบ่
โอ้ตัวลุงมีเค้งว่ะ พี่น้องเด่นดง จับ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 ชนมาอย่างนี้เด้อ จับหน่อยมันอ่ะนะ หรือว่าหน่อยมันอ่ามันเออขอโทษขออภัยเนาะจะได้ใช้ใส่ทั้งผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนพี่น้องเอ้ย เขาเตก พี่น้อง แตกจ้อย อุ้ยแตก เอ้าก็พลอยนะนี่นี่ เห็นได้ป่ะนี่ ไม่ได้ได้แตกเนาะ ได้ป่ะ
อย่ามัน
ฮะ
อย่ามัน
ยามันแบบนี้ ผับลงจ้ะ โอ้ย โคตรปูอะไรบ้านี่ อืม มันต้องใส่เชือกทามอีกเนาะเพราะว่าไม้มันแตกพี่น้องของสั้นมันจีดีเลยดิ นะ มันยังแน่นไปเลยล่ะพี่น้องเว้ย เดี๋ยวเขานั่นจะคอยเชือกมัดอ่ะเนาะ มัดกิ้วกิ้ว เพราะสั้นนะมันจีขวมันมาถึงลายใช่ไหมนี่ ใช่พี่บอลนี่ ฮะ เอาตัวนี้คือสั่นจ้ะมันต้องอย่างนี้เลย โอ้ย ต้องมีคนจับเนาะ บางทีนั่น มีคนจับตอกไม่ได้ พี่น้องไหม
ว่าเย่อันนะโจ
ฮะเดี๋ยวพอตับตาจ้ะ ฮะ ฮะพี่น้องเลย พอดี ทางตำรวจ
ได้มาได้แล้ววะให้แล้วเดี๋ยวนี้
พอดี
ไม่เก้าบ่หนึ่งนั้นเนาะ
แตก
เก้าเนาะนางเนาะ เออ
อ่ะนาจี ลูกดาว
เสี่ยวแค่วัดบ่เห็ดมันมามุงหลังคามันน่ะ ไปวัดเอาหน่อยเนาะ
ใช่
เอาเนาะ
แน่
เอาเอากดช้าได้เฮือนงาม
ไกลแล้วแหละไกลแล้วไกลแล้ว คุณกินไก่เข้ามาแล้ว
โดย
อ่ะ
สบายดีเด้อลุงหนวดเด้อ
เดี๋ยวสวัสดีเด้อท่านน้องเพิ่มเด้อเดี๋ยวเดี๋ยว ฮ่าตัว
โตเอาบ่
มันมาถึง
มันบ่ถึง
เดี๋ยว ต่อที่นี่แหละก็ใช้เชือกมัดได้เพราะมัน
โอ้ยพูดน้อยๆเนี่ยจะขึ้นลูกหลานเด้อเด้อ
ป่าตัว พี่น้อง
จับซอย
โอ
ไปแม่น้ำคือจับซอยแม่น้ำตัวน่ะจับได้บ่ทางพุ่น
้ โห
ทางพุ่นทางเบาน้อยๆพุ่นละ เออ
โห โห
ตัวเพิ่นว่า
อืม โอ้
มือเด้อ
คำตอบยากก็ลงมาตอกอยู่รุมก่อนเนาะ
ลงมาต่อที่ลูกก่อนก็ได้ให้นะ
เอาปูขีดเอา
แล้วเขาจะขึ้นเอาขึ้นไป
เอาปูขีดไว้ก่อนก็ได้
ขีดไว้ขีดไว้ตามตามหมอกเลย
แต่ดอก
นี่นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เออเราขีดเองแล้วเนาะ มันจะได้เจอ นี่มาตอกยากมาตอกเลยทำไมมาตอกอยู่รุม
แม่นตอกให้มันชอดก่อนนะฮะจังจังขึ้นไปตอกไปเลย
แต่ดอกเดียวkita siap
อ้าว
Kita
มันสินอนวิดกันบ่คือเฮ็ดน้อยแท้
ไม่ใช่ว่าถามไม่เก่าอีก ไม่เก่าเฮือนหลังนะ
แม่
เอ้า ต้องมาเฮือนหลังนั้นหลังนั้นแล้วช่าง ช่างสิมาเฮ็ดทำมันแล้วติ เดี๋ยวสิอยู่ใช่ใช่บัดนี้
มากแล้วก็ใส่นี้แล้วอยู่
เอาไม้นะสามไม้นะพ่อ ไม้ไฟยาวๆนะ
คืออะไร
นี่ คือได้อยู่
บ่ได้ดอก
ฮะ
บ่ได้ดอก
คือแข็งอยู่
ไม่มันบ่ระบบเดียวกัน
บ่ ช่วงใช้ได้แท้สุดดอก อ่านะพี่น้องกะ มันจะได้หาไม้อัน ไม่ตรงเอาไม่ตรงไม่สียั่วพี่น้องไม่ใส่อีกเพราะว่า ไม่สียั่วบ่มี ให้เป็นโครงห้างขึ้นมา ทำนี่แหละ อีกจัก มื้ออื่นเนาะอาจสิบางทีกับพี่น้องเลย คิดว่าบ่เกินหน้ามื้ออื่นเนาะอาจสิแล้วอยู่พี่น้อง อัน สิปูไปจังซี่เลยเนาะแนวนี้เนาะ อันนั้นข่าวอันนั้นเนาะ จะไปจังซี่ ใส่ใส่ฝาบัตรพี่น้องเพราะว่าไม่ใส่กระสี เฮ้ยทำความสะอาดแล้วนี่หน้าดิน มองจะได้บัด เหยียบต่อเจ็บ <laughs> มีต่อผู้พี่น้อง หักเล่าข่าวพอดีคือเตยลงว่าพี่โบชิลมบ่จากเนาะนี่ฮะ เป็นน้ำตาบ่หรือว่าเป็นน้ำหยังคือเงียงเฮ็ด ไปส่งเดียวกับเพื่อนใช่พี่น้อง ไปแนวเดียวกับเพื่อนเลยเนี่ย หนึ่งข่าวแรกนะว่าน้องน้ำมันนี่ แม่หนึ่ง โอ้ ทาง สาวน้ำเพื่อนซีเพื่อน กะได้มาซอยพอเนาะมันนี่ เดี๋ยวเดี๋ยวก็สิได้เปลี่ยนฉายาเสาหน้าเพื่อนเซ่แหละพี่น้องเอ้ยจังไหนกะแต่ว่าช่วงนี้ยังอยู่ระหว่างดำเนินการอยู่กะยังให้อยู่ตำแหน่งเก่าไปก่อน เนาะเพราะว่า รอถ่าให้มันจุเดี๋ยวก่อนยังเปลี่ยนพี่น้องเลย ว้าโต คุณว่าเป็น มางเท่านี้ออกเบิ่งเนาะพาพี่น้องเบิ่งเนาะว่าเพิ่นมางแล้วหรือบ่ พี่น้องเอ้ย นางไพ่บ่แม่
โดย
อ๋อ
นางพายอยู่หนึ่งเขา
นางไพ่หนึ่งเขา
เลย
อ๋อ
แม่แต่แม่อยากถามลูก
ด้วย
บ่อื่นลูกเสียลงก่อนเฮือนนี่
มื่น มื่นเป็นปกติ
เลย
กะเดี๋ยวถ้าถามมึงทั้ง ทีมงานหลายคนก่อนเนาะ
เลย
เพราะว่า ถ้าพร้อมเห็นดีกันเนี่ยอยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันก่อน
เลย
คงเถื่อย่านว่ามัน หักลงมาล้มทับกัน
เลย
เนาะ เดี๋ยว
เครื่องแม่
หักแต่ว่าต้องคือที่แน่ๆนะ ต้องเฮ็ดตอนนั้นแล้วก่อน แต่ที่นี่เห็น
แล้วเวลาละบันไดปูเอาแต่นี้ละ
ฮะ
เอาแต่พื้นเก่านี่แหละปู
โอ้เอาแนวบ่แนวแนวสีแนวสีหมองสีมุงก่อนดิเอาไม้นี่บ่ได้ติมุงมองก็แข็งแข็งก็ไป
มุงบ่ได้แล้วมันเปื่อย
บ่ได้เนาะ แต่ว่าสิเอาแนวนี้ติ
เนอะ อันนี้
หาตัดไม้ก็บ่มีนะแม่
เอาบ่ได้แล้ว
บ่มีหม่องตัดเลยบ่
บ่
โอ้เนาะ เราบ่มีหม่องตัดพี่น้องเลย กะ เราบ่มีหม่องตัดหม่องหยังเลยนะพี่น้องเนาะกะมีแต่
ว่าน่าจะเอาลงรถเรื่องนะ
อืม ว่า คือทาง พ่อของน้องน้ำเพิ่นกับแม่น้องน้ำเพิ่นว่า อยากม้างเฮือนหลังนี่ลงพี่น้องเว้ยเฮือนเฮือนเซนเนี่ยเนาะ ม้างเฮือนหลังนี่ลงปุ๊บแล้วก็สิ เอาไม้พี่น้องเว้ยไม้ ไม้ที่ส่วนที่ว่า อ่าซุ้มที่มันใช้ได้เนี่ยก็หรือว่าสังกะสีเนี่ยประมาณประมาณนั้นแหละพี่น้องแล้วก็สิไปมุงหรือว่าผ้ากระจาดก็สิไปแอม ไปแอมส่วนที่ว่าอันกำลังเฮ็ดกระต๊อบตอนนี้แหละพี่น้องเว้ยเพราะว่ามันบ่มีไม้เพิ่นว่านะพี่น้อง เพิ่นก็เลยว่าจะเอาส่วนนี้ลงมาก่อนนอกแต่ว่า เขาก็ต้อง ถามเบิ่งทั้ง ปรึกษาทั้งทีมงานว่าซั่นนะพี่น้องเว้ยว่า ทั้งทีมงานเขาเพิ่นว่า เอาลงมื้อใดเนาะก็อยู่พร้อมหน้าพร้อมตากันก่อนพี่น้องเว้ยเพราะว่า เฮ็ดผู้หนึงผู้เดียวมันก็บ่ได้เนาะเพราะว่ามันเฮือนมันก็ผุพังเลยพี่น้องเนาะถ้าว่าบ่พร้อมเพรียงเคียงหน้ากันมันก็ ทับกันได้เด้พี่น้องเว้ยแม่นอยู่ว่ามันเซย้อนหยังพี่น้องก็เบิ่งทางเทิงแน่ผู้ มันทำเฮือนสองชั้นน่ะพี่น้องเว้ยผู้ นะ มันเป็นเทือนสองสั้นนะพี่น้องเลยนี่ มันเทิงอ่ะมันนักไหมเนี่ยพี่น้องมันถึงเตยเซอยู่นะ เนาะอืม กะเพิ่นว่างออกไปส่วนหนึ่งพี่น้องเลย ส่วนข้างหน้านี่แหละเพราะว่า เพิ่นอยากได้ไม้เนาะคือว่าพี่น้องอยากได้ไม้ที่ไปเฮ็ด เพิ่นเก่า แต่ทั้งแม่ก็ถามทั้งแม่มาแล้วว่า นะลูกก็ถามทั้งหนวดเนาะถามทั้งแม่ว่า คือบอกไม้ไม้เพิ่นว่าบ่มีเพิ่นว่าพี่น้องเว้ย จำเป็นต้องเอา ม้างตัวนี้ออกเนี่ยก็สั่งสิ เอาไปเฮ็ดเพิ่นว่า แต่ปัญหาคือว่าถ้าเฮ็ดบ่แล้วเพิ่นสินอนใส่เนาะพี่น้องเนาะปัญหาอันนี้ก็อีกปัญหาหนึงเนาะ ก็ ตัวนี้ก็เดี๋ยวค่อยยังว่า ว่ากันใหม่พี่น้องเพราะว่าทั้งหนวดก็ อ่า พอได้พอได้แต่ ยังตัดสินใจบ่ได้เนาะเอาง่ายๆพี่น้องไม่ว่าถ้าต้อง ทีมงานเขามาตุ่มมาพบกันก่อนเนาะปรึกษาหารือกันทั้งสีว่าเอาแบบใดเนาะพี่น้องเอ้ย เพราะว่าตำรวจก็ยังยังไม่ได้เนาะ ตัดสินใจบอกว่ามากมากมาอื่นมาก ขากะ ทับกันกองเอเล่อยู่บ่เห็นคนเฮ็ดได้ไดเนาะพี่น้องเพราะว่าเฮือมันก็เซ่ไปแห้งแล้วนี่ ความแข็งแรงมันบ่มีเลยพี่น้องเอ้ย เนาะ นี่กะ คือลุงหนวดว่าเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ถือว่า บ่ค่อยมีอย่างหลายเนาะพี่น้องเนาะก็มีแต่ อัปเดต ส่วนที่ว่า ปรับ เป็นว่าจังใดแบบปรับหน้าดินเหมือนปรับหน้าดินพี่น้องทำความสะอาดหน้าดินเนาะว่าซั่นซะ ทำความสะอาดหน้าดินอยู่ให้มันสะอาด แต่ก็ คอยเอารถ ไถใหญ่หรือรถ แทรกเตอร์พี่น้อง มาไถดินอีกรอบนึงเพื่อว่าจะให้ปรับหน้าดินเนาะแต่ว่า ก่อนสิปรับเนี่ยก็ ต้องเอาเฮือนหลังนี้ออก แต่ว่าที่นี่แหละทั้งแม่เห็นว่า เป็นมืออื่นได้บ่วะ มากเฮือนหลังนี่แต่ว่าตำรวจก็ บอกแม่เพิ่นว่า ถ้าให้ทีมงานเฮามาคบกัน มาตุ่มมาโฮมกันเนาะก็ปรึกษาหารือกันก่อนเนาะว่า เพราะว่าเฮาสิเฮ็ดผู้หนึ่งผู้เดียวมันก็เฮ็ดบ่ได้พี่น้องเอ้ยมันก็หนักอยู่เด้ บางเทื่อดีบ่ดี ล่มมาทับกันอาจ ถึงขนาดเลือดเลือดตกยางออกก็เป็นไปได้เนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่ว่าลุงหนวดก็จะได้ลำลาเนาะก็มีแต่ให้ทั้งพี่น้องซี ฝากกดไลค์กดแชร์กดเป็นกำลังใจให้ครับทางลุงหนวดเนาะเพราะว่าลุงหนวดก็
โดยสบายดีเด้อ
เดี๋ยวสบายดีทั้งลุงเฮิมเนาะไปเมื่อไรบ่ล่ะ
ไปไปนั่นไปไปพร้อมกันทุกคนบ่
ไปอยู่หากแต่ว่าขอ ขอจบคลิปก่อนเด้อ
โดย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 
เดี๋ยวเดี๋ยวโอเคโอเคอ่าอ่า อ่า ทางลุงหนวดก็สิได้ ขอจบคลิปเนาะพี่น้องนะกับมิตรให้พี่น้อง เอฟ ซี อยู่ดีมีแห้ง อ่า สุขภาพร่างกายให้ร่ำรวยเงินทองเฮงปังๆเบิดจุกุทุกคนเนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ลุงหนวดก็สิได้ บ๊ายบาย